ในพุทธศักราช 2438 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดเตรียมที่ดินสองแปลงที่ปากคลองเปรมประชากรต่อคลองผดุงกรุงเกษมฝั่งตะวันออกพระราชทานพระราชโอรสสองพระองค์ที่ประสูติจากเจ้าจอมมารดาโหมด โดยแปลงที่หนึ่งติดกับบ้านนรสิงห์ปัจจุบันคือทำเนียบรัฐบาล พระราชทานเป็นวังพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์เรียกว่าวังนางเลิ้ง ส่วนแปลงที่สองทางตะวันออกติดกับชุมชนบ้านยวนและบ้านพิษณุโลกในปัจจุบัน พระราชทานเป็นวังของพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าสุริยงประยุรพันธ์เรียกว่าวังชัยยา วังนางเลิ้งมีพื้นที่รวมประมาณ 28 ไร่ ประกอบด้วยอาคารสิ่งก่อสร้างต่างๆได้แก่ตำหนักใหญ่ที่ประทับของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ลักษณะสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกคล้ายวังบูรพาภิรมย์ ซึ่งเป็นที่ประทับของ สมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุขเจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์กรมพระยาภานุพันธ์วงศ์วรเดช บนถนนมหาชัย ตัวอาคารตำหนักเป็นคอนกรีตสองชั้นแวดล้อมด้วยศาลาสวนหย่อมและสระน้ำ บริเวณรอบนอกเป็นสวนผลไม้และบ้านเรือนของข้าราชบริพาร ทรงโปรดให้ขุดคลองแล้วใช้ดินนั้นถมเป็นเกาะมีสะพานเชื่อมต่อระหว่างเกาะ ทุกเกาะมีหม่อมในพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เป็นเจ้าของดูแลทำความสะอาดปลูกต้นไม้ดอกไม้ ล้อมรอบบริเวณวังเป็นกำแพงที่มีลักษณะพิเศษคือ ตกแต่งบนกำแพงเป็นรูปเสมา ด้วยทรงได้รับการยกย่องเสมอเจ้าฟ้า เนื่องจากทรงสืบสายสกุลจากราชนิกูลมาโดยตลอดนับแต่ต้นสกุล การก่อสร้างวังนางเลิ้งแล้วเสร็จ และมีพระราชพิธีขึ้นตำหนักใหม่ในวันที่ 20 มีนาคม 2449 ในพุทธศักราช 2466 พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์สิ้นพระชนม์ พื้นที่วังจึงมีการแบ่งเป็นกรรมสิทธิ์แก่พระชายา หม่อม พระโอรส พระธิดา และข้าราชบริพาร กระทั่งพุทธศักราช 2480 พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพอาภา พระโอรสองค์ใหญ่ ทรงถือกรรมสิทธิ์ที่ดินซึ่งเป็นที่ตั้งของวังนางเลิ้ง ทรงขายให้กับพระคลังข้างที่สำนักพระราชวัง ต่อมาโอนไปสังกัดสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ และได้ให้เอกชนเช่าเพื่อเป็นที่ทำการโรงเรียนสุวิทย์พิทยาลัย พุทธศักราช 2485 ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง วังนางเลิ้งได้รับความเสียหายจากเพลิงไหม้ กรมยุวชนทหารได้ย้ายที่ทำการมาอยู่ที่วังนางเลิ้งระยะหนึ่ง หลังจากนั้นสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ให้นายสวนเกาะสุวรรณเช่าเก็บรถเมล์แดง ขณะที่รัฐบาลมีนโยบายปรับปรุงวังนางเลิ้งเนื่องจากอยู่ในพื้นที่ต่อเนื่องกับทำเนียบสามัคคีชัย ปัจจุบันคือทำเนียบรัฐบาล จึงมีการขอซื้อและขอเช่าพื้นที่ส่วนที่เหลือของวังนางเลิ้ง พุทธศักราช 2488 หลวงประดิษฐ์มนูธรรม ผู้สำเร็จราชการในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ได้ให้ความเห็นชอบมติของคณะกรรมการสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ในการให้เจ้าของเดิมผู้ถือกรรมสิทธิ์ที่ดินวังนางเลิ้งซึ่งขายที่ดินแก่รัฐบาลสามารถซื้อคืนได้ในราคาเดิม จึงคงเหลือเพียงพื้นที่วังนางเลิ้งส่วนที่นายสวนเกาะสุวรรณเช่าอยู่ ต่อมาในวันที่ 9 สิงหาคม 2491 กระทรวงศึกษาธิการได้แจ้งสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ เพื่อขอพระราชทานพระบรมราชานุมัติซื้อที่ดินแปลงนี้เพื่อจัดตั้งเป็นโรงเรียนพณิชยการพระนคร และสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุมัติให้ดำเนินการขายที่ดินและสิ่งก่อสร้างดังกล่าว เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2491 โรงเรียนพณิชยการพระนครจึงได้ใช้ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ทำการนับแต่นั้น ต่อมาในพุทธศักราช 2497 กรมอาชีวศึกษาได้ขอซื้อที่ดินในกรรมสิทธิ์ของหม่อมเมียนอาภากร ในพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และที่ดินของหม่อมเจ้ารุจยากรอาภากร เพื่อขยายอาณาเขตโรงเรียนพณิชยการพระนครออกไป ซึ่งที่ดินผืนดังกล่าวมีเรือนพักของหม่อมเมียนตั้งอยู่หนึ่งหลัง ลักษณะเป็นอาคารไม้สองชั้น เครื่องบนมุงด้วยกระเบื้อง เป็นสถาปัตยกรรมตะวันตกประยุกต์ สันนิษฐานว่าสร้างในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โรงเรียนพณิชยการพระนคร ได้ใช้พื้นที่อาคารร้านฝึกการค้า ร้านสหกรณ์ที่ดำเนินการโดยนักเรียน และที่เก็บสินค้า เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเป็นประธานในพิธีเปิดพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2519 ทรงรับสั่งถามศาสตราจารย์ธรรมนูญอัคคพานิช ผู้อำนวยการในขณะนั้นว่า ยังมีสิ่งใดที่ในสมัยเป็นวังหลงเหลืออยู่บ้าง ศาสตราจารย์ธรรมนูญกราบบังคมทูลว่า ยังมีเรือนหลังหนึ่งอยู่ มีพระราชกระแสว่าให้อนุรักษ์ไว้ เรือนหลังดังกล่าวจึงได้รับการอนุรักษ์ต่อมาเพื่อใช้เป็นเรือนพยาบาลของวิทยาลัยเมื่อพุทธศักราช 2520 เรียกว่าเรือนหมอพรเพื่อเป็นพระอนุสรณ์ถึงพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ซึ่งทรงพระปรีชาสามารถทางการแพทย์ ต่อมา เมื่อโรงเรียนพาณิชยการพระนคร ได้ยกสถานะเป็นสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตพาณิชยการพระนคร จึงมีการปรับปรุงเรือนหมอพรเพื่อเป็นศูนย์วัฒนธรรมวิทยาเขตพณิชยการพระนครสถาบันราชมงคลเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวโรกาสมหามงคล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจริญพระชนมายุ6 รอบ และมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2542 โดยศาสตราจารย์ดร.อัมพลเสนานรงค์องคมนตรีเป็นประธานในพิธี สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตพณิชยการพระนคร ได้รับการยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครในเวลาต่อมา และได้มีการจัดสร้างอาคารอเนกประสงค์เพื่อใช้ในกิจการของสถาบัน และดำเนินการบูรณะซ่อมแซมอาคารศูนย์วัฒนธรรมวิทยาเขตพณิชยการพระนครสถาบันราชมงคลเฉลิมพระเกียรติเรือนหมอพรเมื่อพุทธศักราช 2551 การบูรณะซ่อมแซมเรือนหมอพรในครั้งนี้ ได้มีการแก้ไขปัญหาอาคารโดนบดบัง และทำลายสภาพภูมิทัศน์อาคาร ด้วยการใช้ความรู้ทางด้านวิศวกรรม และการอนุรักษ์โบราณสถานในการเคลื่อนเรือนทั้งหลังไปตั้งในสถานที่ใหม่ โดยไม่เสียรูปทรงของอาคาร โดยตำแหน่งใหม่ของเรือนตั้งอยู่ห่างจากตำแหน่งเดิมประมาณ 78 เมตร ตัวเรือนยังคงตั้งหันหน้าไปในทิศทางเดิม รองรับด้วยฐานสูงจากพื้นประมาณ 1 เมตร พร้อมทั้งมีการปรับภูมิทัศน์โดยรอบ ด้วยมุ่งหมายอนุรักษ์เรือนหลังนี้ไว้ เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานของวังนางเลิ้ง เป็นสมบัติคู่แผ่นดินไทยสืบไป